รู้ไหมครับว่าสิงคโปร์ไม่ได้มีแค่ห้างเมืองหรือเมอร์ไลออนให้เที่ยวเท่านั้นนะ ใครที่ชอบป่าชอบธรรมชาติ หรือว่าชอบเดินป่าเนี่ยที่สิงคโปร์ก็มีเหมือนกัน ผมจะพาทุกคนไปดู 3 เส้นทางเดินป่าชมธรรมชาติที่ทั้งง่ายและอยู่ใกล้เมืองในสิงคโปร์ให้ดูกัน ที่แรกเริ่มที่ MacRitchie Reservoir Park นี่คือเส้นทางเดินป่าที่อยู่รอบอ่างเก็บน้ำที่เก่าแก่ที่สุดในสิงคโปร์ระยะทางประมาณ 7-10 กิโลเมตร แต่ถ้าคุณอยากดูไฮไลท์สำคัญสำคัญ ให้คุณเดินให้ครบเส้นทางคุณจะได้เจอกับ Tree Top Walk สะพานไม้ความยาว 250 เมตรที่เชื่อมระหว่าง ยอดไม้สองฝั่งบอกได้เลยว่าวิวดีมาก ที่ที่ 2 คือ Southern Ridge และ Henderson Wave ที่นี่คือเส้นทางลอยฟ้ากลางเมืองที่ยาวประมาณ 10 กิโลเมตร เดินผ่านสวน 3 แห่งนั่นก็คือ Mount Faber Telok Blangah Hill แล้วก็ Kent Ridge แต่จุดเด่นที่สุดก็คือ Henderson Wave สะพานไม้รูปคลื่นที่สูงที่สุดในสิงคโปร์ และเราสามารถมองเห็นวิวทะเลและวิวเมืองที่นี่ได้ไปพร้อมกัน สุดท้ายถ้าทุกคนอยากได้บรรยากาศย้อนยุคต้องไปที่นี่เลยครับบูเลาอูบิน เป็นเกาะชนบทที่รักษาธรรมชาติไว้ จากท่าเรือแชงกีนั่งเรือไปแค่ไม่ถึง 15 นาที บนเกาะนี้จะมีเส้นทางเดินป่าและเขตอนุรักษ์ที่ชื่อว่าเชคจาวาซึ่งมีทั้งป่าชายเลน ทางเดินไม้ และสัตว์ท้องถิ่นให้ดูอีกเพียบ ถ้าคุณชอบการเดินทางแบบนี้อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนนะครับ และเรามาออกเดินทางไปด้วยกัน